เพื่อนวันนี้นะครับผมแบงค์รถมือสองทุกรุ่นนะครับมีรถเจ้า Chevrolet Captiva นะครับปี สองพันแปด ตัวนี้เป็นตัว แอล ที นะครับตัว AWD ขับสี่นะครับ สี่คูณสี่ Auto โฟร์วิน นะครับตัวนี้เป็นเครื่องเบนซินนะใช้งานได้สองระบบนะครับใช้แก๊สกับน้ำมันออกห้างป้ายแดงล้านกว่านะครับวันนี้เอาไป หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน พออ่ะตากล้องมาใกล้เลยครับ เดี๋ยวพาเดินดูรอบคันนะครับตัวนี้มีบันไดข้างมาให้เรียบร้อยนะครับ รถเดิมๆนะครับ แม่สายแม่บ้านหาใช้งานกลับบ้านก่อนสิ้นปีนะครับสายพ่อบ้านมาได้เลยตัวนี้ หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน พอถูกๆนี่นะครับเบาะสามแถวอยู่ครบนะครับภายในสะอาดนะครับ นี่ เบาะสามารถพับราบได้แบบนี้ได้เลยนะครับมีแอร์หลังให้พร้อมนะตัวนี้ นี่นะครับ ช่วงนี้นะครับรถเจ็ดที่นั่งเรานะครับจะออกทุกวันเลยนะครับนี่ ใครไวใครได้นะตัวนี้มีประกันชั้นสามให้ด้วยนะครับ รถใช้งานได้สองระบบนะครับไม่ต้องห่วงเรื่องการกินน้ำมันนะครับใช้แก๊สได้ใช้น้ำมันได้นะครับนี่ คุ้มๆนะครับอ่ะตากล้องพาเดินดูรอบคันนะครับสีสันประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เดี๋ยวมาดูภายในนะครับ เป็นรถคันนี้เป็นสีบรอนซ์เงินนะครับรถเดิมๆเจ้าของเก่าเป็นผู้หญิงใช้นะครับใช้งานดูแลถนอมนะครับนี่ นี่นะครับ ภายในสะอาดนะครับ นี่นะครับเบาะสามแถวอยู่ครบนะครับ นี่นะครับสวยๆเลย อ่ะเดี๋ยวมาดูช่วงหน้านะครับ อันนี้เลขไมล์น้อยนะครับไมล์แค่หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเองนะครับ เบาะเป็นเบาะปรับไฟฟ้านะครับตัวนี้ นี่นะครับเครื่องเงียบๆเลยมีจอ Android นะครับมีกล้องหน้ากล้องถอยหลังนะครับถ้าไปติดตั้งเองก็หลายบาทนะครับนี้ เราติดมาให้เรียบร้อยเลยนะครับนี่ เลขไมล์แสนเจ็ดนะครับรถเดิมๆเลยภายในสะอาดนะครับ นี่นะครับภายในสะอาด นี่อาตากล้องมาครับเดี๋ยวมาดูใกล้ๆนะครับนี่ ภายในสะอาดนะครับ เดี๋ยวมาดูห้องเครื่องนะครับ คันนี้เป็นสีบรอนซ์เงินนะครับ นี่นะครับเครื่องเป็นเครื่องเดิมๆนะครับ สองจุดสี่ เกียร์ออโต้นะครับขับสี่ออโต้โฟร์วินใช้น้ำมันกับใช้แก๊สนะครับรถเดิมๆนะครับเพิ่ง service มาหลายบาทเลยนะคันนี้ รถเอาไปขับใช้งานได้เลยนะครับ ทางไกลสบายเรามีบริการจัดส่งถึงหน้าบ้านเลยนะครับทั่วประเทศไทยไม่ว่าท่านจะอยู่จังหวัดไหนขอแค่ซื้อจริงนะครับโทรหาเรานะครับแบงค์รถมือสองทุกรุ่นยินดีให้บริการลูกค้าทุกท่านนะครับ สนใจจะซื้อนะครับติดต่อ ศูนย์ เก้า สี่ ศูนย์ สี่ เจ็ด เจ็ด เก้า เจ็ด ศูนย์ นะครับดูรถเราได้ที่ลำลูกกาคลองเจ็ดนะครับหมู่บ้านวิมานแก้ววิวยังไงก็ฝากเพื่อนๆกดติดตามด้วยนะครับสำหรับคันนี้นะครับ หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน พอนะครับ โอเคครับผมใครสนใจชอบตัวท็อปสุดออโต้โฟร์วินโทรมาได้เลยนะโอเคครับผมขอบคุณครับ